เอาละครับผมพบกับเจเดเซเกมเมอร์นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ เอาไม่ครับขออภัยวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเกมนกอะไรไม่รู้นะครับ แต่มันยากมากนะครับ มีคอเกมไม่เล่น ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าฝนตก โอ้ยไม่กอดเล่นยากชิบหาย โอ้สามเองเหรอ เอาใหม่นะครับ ผมเอาใหม่นะ โอ้ หนึ่งเอง ยากมากครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้เซียนแล้วนะครับ ช่วยบอกผมด้วยนะ เม้นใต้คลิปนะ โอ้ เม้นใต้คลิปด้วยนะครับ โอ้ ผมจะเล่นสองตามสุดท้ายถ้าผมไม่ได้สองนะ ผมจะปิดคลิปเลย กราบขออภัยปิดคลิป โอ้
โอ้ยมึงเจ็บ
ตาสุดท้าย ถ้าเล่นไม่ได้สองนะผมจะตายโอ้ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ